เพื่อนๆคะเคนกำลัง ตกปูนะคะ นี่คือวิธีการตกปูของเคนนะคะ เดี๋ยวเรารอสักพักใหญ่ๆนะคะทิ้งไว้ ในทะเลก่อนนะคะรอให้ปูเข้ามากินเหยื่อนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราจะได้ปูหรือไม่ได้ปูนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆคะ เพื่อนๆเห็นนกไหมคะนกเต็มไปหมดเลยค่ะ นกมารอกินเหยื่อที่เขาใช้ตกปูนะคะเพื่อนๆ วันนี้อากาศหนาวค่ะเพื่อนๆ พยากรณ์อากาศบอกว่าวันนี้ ฝนจะตก แล้วก็สลับกับแดดนะคะ แต่อากาศค่อนข้างจะเย็นนะคะเราดูนก ดูนกมีความสุขมากเลยค่ะเพื่อนๆ นกเล่นน้ำ เพื่อนๆคะเคนกำลัง จะเอาที่ดักปูขึ้นนะคะ แต่ปูไม่แน่ใจนะว่ามันจะได้ปูหรือเปล่านะคะเพื่อนๆ โอ้ good เคนได้ปูค่ะเพื่อนๆอันนี้ค่ะปู yes
That's a male.
Wait.
Yeah, I don't know if it's big enough though. We see.
Yes, I see
It's okay, he's not going anywhere. It's got to be 5 3/4.
เพื่อนๆคะเคนได้ปูมาตัวหนึ่งนะคะ It's good.
Honey.
Yeah, not bad. เคนกำลังวัดไซส์นะคะ
Oi,
เพื่อนๆ
you're too small by a half inch. Got to be that one right there.
อ๋อโอเคตัวเล็กนะคะ
1/2 inch small.
ปูต้องโยนทิ้งลง ไปนะคะเพราะว่า มันไม่ได้ขนาดนะคะมันเล็กค่ะเราเอาไปไม่ได้นะคะผิดกฎหมาย น้ำแวด เพื่อนๆคะเคนกำลังตกอีกนะคะเพื่อนๆเอามันลงไปค่ะวิธีการตกปูที่นี่นะคะเป็นแบบนี้นะคะ We have fun, honey.
That was quick, huh?
Yeah. Get them, okay, 12, please. Get for me, please.
We need a bigger one.
Yes.
Look at
อันนี้รอบใหม่นะคะเพื่อนๆรอบที่สองนะคะดูสิคะว่าเคนจะได้ปูหรือเปล่านะคะรอบนี้ไม่ได้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเรารอรอบใหม่นะคะเพื่อนๆนี่นะคะเพื่อนๆเพื่อนๆจะเห็นนะคะคนมาตกปูแล้วก็มาเดินตามชายหาดนะคะนี่นะคะบรรยากาศรอบๆทะเลที่เมื่อวานนี้ปูพามาสำรวจนะคะวันนี้ค่อนข้างจะมีแดดหน่อยนึงนะคะแต่ก็มีฝนครึ้มมาอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ Oh yeah, good. Oh, I think this big. I hope not that one นะ <laughs> we throw <laughs> เพื่อนๆคะเคนตกปูได้แต่ไซส์นี้นะคะมันเป็นไซส์ที่เล็กนะคะเราไม่สามารถเก็บไปได้นะคะเราต้องปล่อยทิ้งลงทะเลนะคะเพื่อนๆคะตอนนี้นะคะปูกับเคนกลับมาตกปูกันอีกครั้งนะคะในช่วงเย็นนะคะเนื่องจากช่วงเช้าที่ปูมาตกนะคะฝนตกแล้วก็น้ำมันขึ้นเยอะเลยค่ะแล้วมันก็หนาวมากนะคะปูกับเคนก็เลยกลับกันก่อนนะคะโดยที่ไม่ได้ปูนะ
Oh, I'm gonna scare you.
เพื่อนๆคะนกได้อาหารนะคะ โอ้ นกดีใจใหญ่เลยนะคะเพื่อนๆ นกได้อาหารค่ะ นกเป็ดน้ำนะคะ ปูว่า Yeah.